ใช้ได้กับงานในวันนี้เขาคือนายกขับรถไฟฟ้ามาทำงานวันนี้แล้วก็ จะมีการประชุมตอน สิบโมงครึ่งนะครับคณะกรรมการนโยบายรถไฟฟ้านะครับก็คงต้องจับตาดูครับว่าจะมีการ มีมติคลอดนโยบายอะไรหรือไม่นะครับในการสนับสนุนรถไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นหนึ่งนโยบายของทางรัฐบาลด้วยครับ นะครับผมตอนนี้นายกก็มาถึงแล้วนะครับผม อันนี้เคลื่อนหน้าเป็นรถแจมนะครับ อ๋อคันหลังครับผมอันนี้คันหลังเดี๋ยวรอดูครับสีเขียวๆครับ ทะเบียนสามศูนย์ครับสอสาราทอสันฐานครับน่าจะ มาจากชื่อย่อเศรษฐาหรือเปล่าครับ
ความสุขมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง มันมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งอะที่สมัยเป็นนักธุรกิจขับรถเนี่ยขับรถเองบ้างอะไรเงี้ย เนี่ยขับอยู่บ้านนี่ลูกลูกสาวเห็นสวยดีรถไฟฟ้า อะไรนะอะไรนะ เดินไม่ได้เดี๋ยวคุณโดนนี่
เดี๋ยวนะ ท่านนายกลงลงขยับแล้วลงมานิดนึงได้ไหมคะ
ไม่รู้เขาบอกให้ลงหนุ่ยให้ลงว่าล่ะ
เอาตอนเมื่อกี้
ไม่ช่างภาพอื่นมันไม่ได้ได้แต่ภาพนิ่งไง
อันนี้นายกก็ทะเบียนครับสสราถอนฐานนะครับผมย่อมาจากเศรษฐานะครับผม ครับผมอันนี้นายกก็ลงมาเป็นรถไฟฟ้านะเป็นยี่ห้อใหม่นะครับผม ครับอันนี้ก็คือก็คาดว่าจะคงเป็นเกี่ยวข้องกับการประชุมในช่วง สิบโมงครึ่งนะครับที่ ในเรื่องของประชุมคณะกรรมการนโยบาย รถยนต์ไฟฟ้านะครับผมซึ่งวันนี้นายกก็จะมีประชุมสองวงนะครับ ก็คงต้องติดตามนะครับว่าจะมีการคลอดหรือออกมาตรการ อะไรใหม่ๆออกมาบ้างนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนายก เช้านี้นะครับก็ถือขับรถไฟฟ้ามาทำงานนะครับ แต่อย่างไรก็ตามความรู้สึกที่บ้าน นายกจะมีรถไฟฟ้าอีกคันนะเป็นของ คุณคุณหมอนะครับภริยานะครับก็ใช้รถไฟฟ้าด้วยเหมือนกันครับนายกก็เหมือนจะเคย ใช้อยู่ด้วยนะครับคันนั้นอันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับแต่จะมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวทาง บอยจะรายงานให้รับทราบนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณครับ